ต้องบอกว่ามาทุกปีเนี่ยวัดโพธิ์ทองมีการ ปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
มีการพัฒนาทุกปีจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วจุดนี้เนี่ยในวิหารเทพเนี่ยเรามาณจุดเนี้ยเรามาสักการะอะไรเป็นจุดสำคัญครับ
องค์ประธานของวิหารเทพเนี่ยจะมีองค์พระพิฆเนศนะครับ 16กรครับ
ครับ ครับ โอ้ครับครับ
ใช่ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะฮะ
ครับ
จะมี
องค์เฮ่งเจีย
เฮ่งเจียองค์เฮ่งเจียด้วยใช่ครับ
ครับ ครับแล้วก็ยังมีที่ผมเห็นก็ยังมีเจ้าพ่อกวนอูนะครับมีพระศิวะ
แล้วก็มี ใช่ ใช่ครับ
นะรวมถึงที่สำคัญนะสิ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของตัวผมเลยนั่นก็คือองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีรูปเหมือนองค์พ่อจตุคามรามเทพไว้ให้สักการะด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็วิธีการที่พอเข้ามาถึงจุดนี้แล้วก็ ในจุดนี้เราไม่ได้ให้จุดธูปเนาะ
ใช่ครับไม่ได้จุดธูปครับ
ก็เข้ามาสักการะ
ถ้าจุดเนี่ยจุดบริเวณด้านนอกนะครับด้านนอก
ครับ ก็ยังมีจุดด้านนอกอีกครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นสถานที่องค์นันโทปนันทนาคราชนะครับ
ครับ
แล้วก็มีท้าวหิรัญพนาสูร
อ๋อมีท้าวที่นายมานาสูตรด้วย
นะครับใช่ครับ ใช่องค์ที่ใช่ครับขอพรเรื่องสุขภาพได้
โอ้เรื่องสุขภาพ ครับ เป็นเทพประจำตัวของรัชกาลที่6
ด้านข้างเนี่ยจะมีนอกเหนือจากมีองค์นันโทปนันทนาคราชเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีองค์พญาครุฑเขาเรียกว่าเปิดท้องพระคลัง
เรื่องโชคลาภไหม
ใช่เรื่องโชคลาภครับวาสนาอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยการมาขอพรณ
ครับ
วิหารเนี่ยฮะก็ส่วนใหญ่จะมาในเรื่องมาขอพร
ครับ ครับ
ทุกอย่างฮะคนเรามีความปรารถนา
ครับ
อยากจะให้สำเร็จ